สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับผมสำหรับท่านที่เดินทางไม่ว่าจะเดินทางท่องเที่ยวหรือว่ากลับภูมิลำเนาก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยนะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาให้พี่รับชมกันเนี่ยก็จะเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมจะเป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรนะครับผมยุทธหัตถีนะครับออกที่วัดป่าเลไลนะครับปี 2513 นะครับผม เหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็มีพระเกจิอาจารย์มาร่วมปลุกเสกเนี่ย ทั้งหมด 108 รูปนะครับผมทั้งที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ปริมณฑลกรุงเทพนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อมุ่ยหลวงพ่อเงินหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อถินหลวงพ่อทองอยู่หลวงพ่อนอหลวงพ่อแพร หลวงพ่อเจริญนะครับผมแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะครับรวมเนี่ยทั้งหมดเนี่ย108 ท่านนะครับผม นะครับเหรียญสมเด็จพระนเรศวรยุทธหัตถีนะครับผม สำหรับเหรียญที่นำมาให้ชมเนี่ยก็จะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลนาคนะครับผมทองแดงเนี่ยก็จะมีกระไหลทองมีลมดำมีผิวไฟแล้วก็กระไหลนาคนะครับถ้าเนื้อบนๆก็จะมีเนื้อเงินเนื้อทองคำก็มีนะครับผม ส่วนบล็อกที่มีการแบ่งแยกเล่นนะครับก็คือจะเป็นบล็อกคอซีคอซีก็คือตรงปกเสื้อของ สมเด็จพระนเรศวรนะครับจะมีตัวโค้งๆอยู่ตรงปกเสื้อตรงนี้คล้ายตัวอักษร C นะครับผม แล้วก็บล็อก4ดาบ3ดาบก็คือพลิกมาด้านหลังนะครับผมดาบที่อยู่บนหลังช้างเนี่ยอย่าง2เหรียญนี้ที่นำมาให้ชมเนี่ยจะเป็นบล็อก3ดาบครับก็คือ1 2และก็3นะครับผม ส่วนบล็อก4ดาบเนี่ยก็คือด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีดาบ4เล่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อก3ดาบเหมือนกัน1 2แล้วก็3ถ้า4ก็คือจะมีเพิ่มตรงนี้มานะครับผมนะครับเหรียญจะออกปี 2513 นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเหรียญด้านหน้ากันก่อนนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จพระนเรศวรนะครับครึ่งองค์นะครับผมสวมชุดออกรบนะครับก็คือชุดที่ทำยุทธหัตถีนะครับผม มีวันที่นะครับ25 มกราคม 2513 มีอักขระนะครับ วัดป่าเลไลนะครับผมวรวิหารตัวอักษรด้านล่างนะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับผมนะครับเราหยิบเหรียญขึ้นมานะครับผมตัวเหรียญมีมิติคมชัดนะครับจดจำใบหน้าของท่านนะครับผมพื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ เดี๋ยวลงกล้องดูหน้าของท่านนะครับผมจดจำใบหน้านะครับผมหมวกเห็นไหมครับมีความคมชัดนะครับผมเม็ดตา ร่องแก้มนะครับตรงหมวกเนี่ยจะมีมิติก็คือจะเว้าลงไปเห็นไหมครับตรงปีกหมวกนะครับเขาจะเว้าเป็นแอ่งกระทะลงไปเนี่ย ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยครับก็คือจะโค้งแล้วก็เว้าลงไปแบบนี้นะครับเป็นแอ่งกระทะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวขององค์ท่านเนี่ยก็จะมีมิติมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกอยู่ตรงซอกคอนะครับผมแต่ละบล็อกเนี่ยก็จะมีจุดที่ใช้ดูเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ หมวกคมชัดนะครับผม มีการแกะบล็อกให้เป็นเส้นริ้วนะครับนี่คมชัดเจนนะครับปกคอเสื้อนะครับผมรวมถึงเครื่องลาดเครื่องยศนะครับ เห็นไหมครับนี่เราตะแคงดูก็จะเห็นได้ว่า องค์ของท่านเนี่ยมีมิตินูนเด่นออกมาจากพื้นเหรียญนะครับผม เห็นไหมครับนี่ แล้วก็ตรงบริเวณพื้นเหรียญด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่นะครับผมตรงนี้นะครับ นี่จะมีเส้นเสี้ยนหลายๆเส้นวิ่งวิ่งวิ่งนะครับ ตรงบริเวณพื้นเหรียญนะครับผมเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ตรงข้างๆริมฝีปากท่าน หรือว่าตรงบ่าตรงไหล่นี่ครับเห็นไหมครับจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งหลายๆเส้นเป็นขั้นบันไดลงไปนะครับผม นี่ ด้านล่างนะครับตัวอักษรคมชัดนะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับผมตัวอักษรก็จะฟอนต์ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ต้องมีความคมชัดนะครับ นี่เส้นกระแสเหรียญตรงขอบขอบ 25 มกราคม 2513 นะครับผม วัดป่าเรไลยวรวิหาร นะครับแล้วก็ตรงขอบเหรียญเนี่ยเขาก็จะเป็น2ชั้นนะครับมีขอบเหรียญด้านในแล้วก็มีขอบเหรียญด้านนอกนะครับผม ถ้าเหรียญที่ไม่สึกเนี่ยครับก็จะมีเส้นวิ่งอยู่ที่ขอบเหรียญด้านนอกเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นเส้นวิ่งซ้อนๆกัน นี่ ร่องตรงด้านใน ก็จะลึกคมชัดนะครับผมขอบเหรียญด้านในเขาจะมน นี่ครับดูเส้นกระแสเหรียญดูเส้นสายฝนเห็นไหมครับ นี่ กระไหล่นาคเนี่ยเขาก็จะออกชมพูชมพู นี่ครับ นี่ผิวจะออกแดงๆอมชมพู นี่เส้นสายฝนเส้นเสี้ยนคมๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูข้างหน้าเหรียญนี้บ้างครับ เห็นไหมครับเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับ นี่ ตรงด้านหน้า ตรงบริเวณพื้นเหรียญนะครับผม ใบหน้าคมชัดนะครับผมเม็ดตากลมเบ้าตามีมิติ ปีกหมวกด้านหน้าด้านหลังเว้า slope นะครับผม มีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรกที่คอนะครับ นี่เหมือนกันนะครับเป็นบล็อก3ดาบเหมือนกันนะครับผม แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะทรงช้างนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับมีทหาร1 2ด้านล่างยุทธหัตถีณดอนเจดี แล้วก็จะมีอักษรที่เป็นตัวเลขไทยนะครับผม ปีละกาแล้วก็มีอักขระนะครับ25 มกราคม 2135 อันนี้เขาไม่ได้แกะบล็อกสลับ2 2513 อะไรนะครับก็คือจะเป็นวันที่ตามจันทรคตินะครับผมนะครับก็คือเป็น25 มกราคมปีพ.ศ.
135 ซึ่งปัจจุบันนะครับ ก็มีการเขาเรียกว่าอะไรคำนวณใหม่หาข้อมูลใหม่ ก็จะเป็นวันที่ 18 มกราคม ก็คือซึ่งตรงกับวันกองทัพไทยนะครับผมนะครับ เรามาดูลักษณะหูเหรียญนะครับผมหูเหรียญก็จะเจาะมาปิ้นเล็กน้อยนะครับผมด้านล่างหูเหรียญก็จะมีตัวหนอนนะครับ และตรงนี้เขาจะเป็นร่องลึกลงไปนะครับผม เนี่ยจะเป็นร่องลงไปนะครับ เป็นร่องลึกลงไป แล้วก็เห็นไหมครับตัวหนังสือเขาจะไหลๆเนี่ยอันนี้ก็จะช่วยให้เราดูง่ายครับเห็นไหมครับปั๊มสาดกระจายแล้วตัวหนังสือเขาจะไหลๆออกไป เนี่ยเป็นเส้นขนแมวเล็กๆเนี่ยเราไม่ต้องลงกล้องก็จะเห็นสังเกตได้ก่อนนะครับผม เห็นไหมครับเป็นเส้นกระแสเหรียญเป็นหนังสือไหลๆออกไปนะครับผม ตัวช้างคมชัดนะครับผม บล็อก3ดาบ1 2และ3นะครับผม นี่บล็อก3ดาบเห็นไหมครับดูเส้นกระแสเหรียญ นะครับ เนี่ยเป็นเส้นขนแมว นี่หูเหรียญเจาะมาปิ้น บนปิ้นล่างปิ้นเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ล่องตรงนี้นะครับ นะครับเขาจะไม่ได้เสมอกันนะครับผมเขาจะเป็นร่องลงไปนะครับ แล้วก็เส้นกระแสเหรียญเนี่ยตัวหนังสือไหลๆนะครับ นี่ ตรงตัวอักษรที่เป็นพ.ศ. 2135เนี่ยจะเห็นชัดเจน แล้วก็มีขีดปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับผม บล็อกที่เป็นหนังสือไม่ไหลก็มีนะครับ นี่ตรงเส้นกระแสเหรียญตรง หลังช้างนี่เห็นชัดเจน ตัวช้างรวมถึงทหารก็จะคมชัดนะครับ ตัวช้างตาช้างมีเม็ดตากลมมนนี่ ตัวช้างก็จะมีมิติคมชัดนะครับผม เล็บเท้า ของช้าง ด้านล่างระบุตัวอักษรยุทธหัตถีเห็นไหมครับดูเส้นกระแสเหรียญที่ไหลๆออกมาที่ขอบณดอนเจดีนะครับผมก็ถือว่าเป็นการทำยุทธหัตถีครั้งสำคัญของท่านแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับผม นี่ครับตัวอักษรคมชัดนะครับเป็นเลข2ไทยนะครับผม2ค่ำปีระกานะครับนี่ ดูเส้นกระแสเหรียญนะครับขอบตั้งเป็นสันคมชัดนะครับ ดูรายละเอียดของตัวช้างรวมถึงทหารนะครับดูใบหูช้างเห็นไหมครับเป็นริ้วๆเส้นๆเลย นี่ครับ บล็อก3ดาบนะครับผม นี่อันนี้ก็3ดาบเหมือนกัน นี่ครับเห็นไหมครับตัวหนังสือก็จะไหลๆ วิ่งไปชนที่ขอบนะครับ ใต้หูเหรียญมีตัวหนอนแล้วก็เป็นร่องลงไปนะครับผม นี่ตัวหนังสือไหลๆนะครับ แล้วก็มาดูขอบตัดขอบตัดเนี่ยก็จะเป็นการตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับผมบางจุดก็ตัดสุดนะครับบางจุดก็ตัดขาดครึ่งนะครับผมอ๋อ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูขอบตัดเดี๋ยวผมให้ดูห่วงเหรียญก่อน ห่วงเหรียญของรุ่นนี้ครับ ถ้าเป็นห่วงเดิมเนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็นรูปทรงไข่ เห็นไหมครับเขาจะไม่ได้กลมเห็นไหมครับเขาจะเป็นรูปทรงไข่ทรงรีครับถ้าเป็นห่วงเดิมนะครับเห็นไหม จะแตกต่างจากห่วงเหรียญรุ่นอื่นๆเลยที่ปกติจะเป็นกลม เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะเป็นห่วงรีแต่ถ้าเราไปเจอแล้วแบบบางทีห่วงเก่าเขาหายเนี่ยเขาเอาห่วงอื่นมาใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นห่วงเดิม original ต้นฉบับเลยเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเป็นรูปไข่เป็นวงรีครับ จะแตกต่างจากห่วงเหรียญปกติที่เราเห็นทั่วไปที่เป็นทรงกลม นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเล็กๆที่ใช้ดูได้เห็นไหมครับ เป็นรูปทรงไข่เนี่ยเป็นทรงรีเห็นไหมครับ แล้วก็ขอบตัดของรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างจะมีหลายตัวนะครับเนื่องจากมีหลายเนื้อแล้วก็จำนวนการจัดสร้างนะครับผมแต่ว่าจุดสำคัญเลยก็คือตรงนี้ครับ ตรงขยักตรงนี้นะครับ ต้องเป็นขั้นบันไดลงมานะครับเห็นไหมครับ เป็น1แล้วก็2จะไม่ใช่เป็นตัดขยักเดียวเป็นหลังเต่านะครับผม นี่ครับตรงคอหูเหรียญเห็นไหมครับเขาจะเป็นขั้นบันไดเนี่ยเป็นตัด1 1ขยักแล้วก็2ขยักเห็นไหมครับทั้ง2เหรียญเลย ส่วนขอบตัดเนี่ยก็จะเป็นการตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับผมตัวฟันตัดเนี่ย จะค่อนข้างเหมือนกับบาร์โค้ดนะครับ โรงงานแถวแถวกรุงเทพหรือปริมณฑลในช่วงปี1กลางจนถึง1ปลายเนี่ยตัวตัดเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้บางทีก็ตัดสุดไปเหมือนเหรียญหลวงพ่อสร้อยหรือว่าเหรียญถ้า ตัวฟันตัดเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเหรียญหลวงพ่อคูณปี17แต่ว่านั้นเขาจะฉีกเยอะเพราะว่าเหรียญค่อนข้างหนานะครับผมนี่ลักษณะฟันตัด เนี่ยเห็นไหมครับต้องตรงคอเหรียญเนี่ยต้องเป็นขยัก1แล้วก็2แบบนี้นะครับผมทั้ง2ฝั่งนะครับ นี่ แล้วก็ห่วงเหรียญเนี่ยจะเป็น รูปทรงไข่ เห็นไหมครับ นี่เขาจะตัดเป็นขยักแบบนี้1แล้วก็2นะครับผม นี่ลักษณะฟันตัดนะครับตัดบางจุดก็จะตัดสุดบางจุดก็จะตัดแล้วก็ฉีกขาดเนี่ยยุ่ยๆแบบนี้นะครับผม ห่วงเหรียญ เป็นรูปทรงไข่นะครับผม สำหรับวันนี้เหรียญที่นำมาพี่ๆรับชมกันก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรนะครับผมปี 2513 นะครับวัดป่าเลไลนะครับผมกะไหล่นากนะครับบล็อก3ดาบขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ